สวัสดีนะครับผมอ่า ที่กรงเราพับแล้วนะครับเนี่ยเราพับแล้วเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราจะแยกนะครับสายยาง แล้วก็ ถ้วยน้ำนะครับ แบบ nipple แล้วก็จะมีถ้วยอาหารนะครับ เราจะใส่กล่องไปนะครับ แล้วก็จะมี cable tie ให้ อีกประมาณ สี่สิบ เส้นนะครับ อยู่ในนี้ สี่สิบ เส้น อ่า แล้วเราก็จะห่อแพ็คครับ แล้วก็พร้อมจัดส่งครับผม ส่วนสายยางถ้าชำรุดเราจะเปลี่ยนให้นะครับ ถ้าไม่ชำรุดเราก็ ไปตามนี้นะครับผม อ๋อ แล้วก็มีเป็น คือมันจะมีสองแบบนะครับ เป็นพื้นพื้นพื้นสแลก กับพื้นตะแกรงนะครับ มีสองอย่าง แต่ขนาดกรงเท่ากันนะครับ เปลี่ยนแค่เป็นพื้นเฉยๆพื้นรองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ลองทักแชทได้ครับผม ขอบคุณครับ